สวัสดีค่ะพบกับช่อง Apo Channel ขอให้เพื่อนๆกดติดตาม กดแชร์กด subscribe ให้อาโปด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะมาแกะรถ ambulance กับรถตำรวจนะครับ
ในกล่องมีอะไรครับ
มี ambulance กับรถตำรวจอยู่นะครับเรามาแกะกันเลย
ก็คืออาโปซื้อของเล่นมาใหม่นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าในกล่องมีอะไร
แกะกันเลย ambulance
คันนี้เป็นรถ ambulance
เราสามารถกดตรงนี้ เปิดไฟเลนได้ด้วย
โหมีเปิดไซเรนได้ด้วย
วิ่งได้
โอ้วิ่งได้ด้วย
เอาค่ะ
จะเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีที่ให้หมุนล้ออยู่ข้างล่าง นี่เป็นที่ให้วิ่งเนาะ
ข้างล่างก็จะเปิดไฟเลนได้ด้วยนะ ปิดได้แล้วก็เปิดได้
เปิดประตูได้ด้วยไหมอ่ะ
เปิดได้นะครับ ปิดได้ด้วย ใส่ฐาน3ก้อนนะครับ
อ๋อ ใส่ถ่าน3ก้อนใช่ไหมครับ
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่ใส่ฐานของมันนะครับ
ครับ โอเค ไหนดูซิ
สามารถเปิดไฟได้ด้วยนะครับ ambulance เปิดประตูสองข้างนะครับ เปิดประตูสองข้างได้ เปิดด้านหลังไม่ได้นะครับ
อ๋อ แต่ว่าด้านหลังเปิดไม่ได้เนาะ ใช่ไหม
ด้านหลังก็จะมีแบบ ที่นั่งให้คนไข้อะนั่งอยู่ในนี้ ว่าสมมติว่ามีคนบาดเจ็บแบบ ก็เลยคุณหมอขึ้นตรงนี้เปิดประตู แล้วลงมาแล้วเอาที่เข็นอ่ะ แล้วก็ลงมาแล้วก็ช่วย คนนอนลงแล้วก็ขึ้น แล้วก็ปิดแล้วจากนั้นก็จะรับสารในรถในเนี้ยตรงประตูในเนี้ย
อ๋อ แล้วก็จะรักษาในรถ
<coughs> ใช่ไม่ต้องรับสารในโรงพยาบาลเลยถ้าเกิดถึงแล้วละ ถ้าเกิดมีคนบาดเจ็บเราก็ต้องเปิดไฟเลน
อ๋อ เพื่อขอทางใช่ไหมครับ
ใช่ถ้าเกิดมีเหตุ คนตายหรือว่าคนบาดเจ็บอะ ambulance ก็เปิดไฟเลนเลย ถ้าเกิดไม่มีคนตายไม่มีคนเสียชีวิตไม่มีคนบาดเจ็บก็ปิดไฟเลน
อ่า โอเค
กล่องใหญ่กันเลยนะครับผมกล่องใหญ่ก็จะมีแบบนี้นะครับ นี่ ใหญ่มากเลยนะครับ เปิดเลยนะครับ
ไหนมีอะไรเนี่ย
รถตำรวจ
โอ้โห
โปลิส
โอ้ยเจ๋งอ่ะ ได้ไหมได้ไหม
ดัด
โอ้โห คันใหญ่มาก
เครื่องบินด้วย ได้แล้วเครื่องบิน
โอ
ใหญ่มากกับรถตำรวจ ใหญ่แล้วครับเครื่องบินกับรถตำรวจนะครับ นี่ เอามาแกะ พลาสติกก่อนเลยนะครับ นี่ ครับเครื่องบินกับรถตำรวจแกะเลยครับ ซึ่งมาส่งเร็วมากเลยแม่ ส่งรถกับเครื่องบินกับ ambulance ส่งเร็วมากทำไม ambulance มันคันเล็ก
Ambulance คันเล็กไปเลย
แล้วก็เครื่องบินนะครับ ที่ฟาฟี่ฮะ นี่เลยครับเราแกะออกมาแล้วครับ3 สีนะครับ เครื่องบินแกะออกมาแล้วนะครับนี่ไง แต่
โหเครื่องบินใหญ่มาก
กับ ambulance แล้วก็เราตำรวจแต่ เรามาเล่นกันเลยนะครับผม
โอ้โหอโปแกะของเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็คือจะมีรถตำรวจ รถ ambulance แล้วก็เครื่องบินนะ แต่ว่าเครื่องบินใหญ่มาก เจ๋งอ่ะ แต่ว่ารถตำรวจกับเครื่องบินใส่ถ่านไม่ได้เนาะ ไม่มีเสียง
ใช่ ambulance ใส่ถ่านอย่างเดียวมีเสียง
ใช่ ambulance เปิดไฟเพลง เอ้ย เปิดไฟเลน แม่พูดผิด
แต่มีเสียงล้อเนาะ เหมือนกันเลยนะครับนี่ ambulance ก็เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
คันเล็กกับคันใหญ่นะครับ นี่
ambulance มีคันเล็กแล้วก็มีคันใหญ่นะ โอ้มีรถตำรวจด้วย
เป็นคู่กันนะครับ ambulance สองคันนี้ นี่ครับรถตำรวจ ใส่ถ่านไม่ได้นะครับมีแต่เสียงล้อ เครื่องบินนะครับก็ลำใหญ่ที่สุด นะครับ นี่เครื่องบิน ค่ะตอนนี้อาโปรีวิวเสร็จแล้วนะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ เบอร์เดอร์กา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 